จบสวยอีกหนึ่งคัน CLA 250 รหัสตัวถัง W117 Android decar RAM 8 ตัวท็อป จอไซส์ 12.3 นิ้ว CPU Qualcomm Snapdragon ตัวท็อปสุด Menu UI แบบใหม่ NTG กล้องถอยหลัง เส้นบอกระยะ เลี้ยวตามพวงมาลัย ฟังก์ชันโชว์ประตูแบบเต็มระบบหน้าหลังซ้ายขวา มาพร้อมการปรับแต่งเสียงอย่างสมบูรณ์แบบ รองรับการใช้งานครบทุกแอปพลิเคชัน ทดสอบ YouTube ครับ สไลด์หน้าจอขึ้นครับเพื่อเปลี่ยนคลิปวิดีโอถัดไปแบบนี้ได้เลย รวดเร็วครับ กดปุ๊บมาปั๊บ แบ่งเล่น2หน้าจอแบบลื่นไหล YouTube กับแมปแผนที่นำทางครับ ประมาณนี้ได้เลยนะครับคำสั่งเสียงครับผม ตอบฮะ นำทางไปเซ็นทรัลนครสวรรค์ รองรับการใช้งานแอปทีวีออนไลน์ เคสครับ Workpoint ครับผม ตัวนี้นะครับให้ภาพที่สวยและเต็มจอนะฮะ รับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto Google Map แบบเต็มจอเลยครับ ฟังก์ชันเดิมของตัวรถ ยังอยู่ครบครับผม iDrive ใช้งานได้ตามปกติ